ร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงแรก แรงโน้มถ่วงค่ะ
กล้องให้หน่อยได้ไหมฮะ ถือให้หน่อยนะฮะ
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
อันนี้คือผมจะเอาไปลง YouTube ครับ
ขึ้นไปในท้องนภา ขึ้นไปจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ ทิ้งใจเป็นห้องเชื้อเพลิงเพื่อเอาความฝันไว้เติมลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพงไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ เป็นไปเลยถ้ามั่นใจ ความโกรธจะและในใจ ที่ยานขึ้นไปไม่ใครจะคว้า วันหนึ่งจะพบเรื่องจริงจากสิ่งที่เรียกว่าฝันจะรู้อะไรที่ไม่ดีพอ ไม่มีกำแพงไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ ทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่นะคะ สามารถมารับชมความสนุกด้านหน้าได้เลยนะคะ Ooh, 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 ooh. Here we go, here we go, here we go. Let me crazy, walk away. Here we go, here we go, here we go. Let me crazy, just walk away. Here we go, here we go, here we go. Let me crazy, just walk away. Ooh, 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 Here we go, here we go, here we go. Let me crazy, just walk away. ขอเสียงแฟนคลับพี่ได้น้องฟรีนหน่อยได้ไหมคะ เคยคิดว่าจำแล้วคำเดียวฉันแล้วไม่คล้าวช้ำใจทุกที ความรักที่แบบหา พอเธอก็รีบคว้าไม่คิดทบทวนให้ดี ไป เดี๋ยวมันก็ไป จะเร็วจะช้ายังไงใครจะรักใครกัน รักได้แค่ก่อนเคยสิ่งอย่าง แล้วไงมาเปลี่ยนไป ร้องไปร้องไห้มันได้อะไร เลยวัด ให้ฉัน เราไม่พร้อมกันเลยวัด ให้ฉัน ให้เปลี่ยน อ้าวอ้าวอ้าว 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 ความรักพอเข้ามาเจอเลยฉันไม่ค่อยแน่ใจ เมื่อเขาเจ็บช้ำบอกตัวว่าจะซ้ำไม่คิดยับยั้งหัวใจ เดี๋ยวมันไป จะเราจะช้ายังไงใครจะรักใครกัน รักได้แค่ก่อนเคยสิ่งอย่าง แล้วไงมาเปลี่ยนไป ร้องไห้ร้องไห้มันได้อะไร เลยวัด ให้ฉัน เราไม่พร้อมกันเลยวัด ให้ฉัน ให้เปลี่ยน อ้าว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  รักได้เพื่อก่อนเคยซึ้งกันอยู่แล้วไงมาเปลี่ยนไป รักได้ร้องไห้นะได้อะไรตัวเองไว้ ไม่ทัน เปลี่ยนเพลงตัวเองไว้ ไม่ทัน เปลี่ยนเพลง อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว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  ต่อไปนะคะทุกคนร้องพร้อมกันนะคะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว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  ช่วยกันร้องดังๆได้ไหมคะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว รอบสุดท้ายพร้อมกัน ว้าวอ้าวอ้าว ว้าวอ้าวอ้าว ว้าวอ้าว ว้าวอ้าวอ้าว มาสู่เพลงต่อไปกันเลยนะคะ เธออีกแล้วที่มาร้องมากวนหัวใจ เธอไปไหนเจอใครมากมายทำไมต้องมองหาแต่เธอ ว่าจะอยู่ ที่ไหนใจดวงนี้ยังคงหามา กับรักแรกก็ยังรอเธอ ก็มีแต่เธอ เอาเอาฉันเป็นอะไรไม่รู้ ทั้งใจไม่เคยอยู่ แต่จริงๆคิดถึงเธออีกแล้วแปลกจริงคิดถึงแต่เธอ ไม่เคยสนไม่อยากรู้เรื่องคนทั่วไป อยากจะรู้เรื่องเธอนั้นไง เป็นไง เอาเอา ฉันเป็นอะไรไม่รู้
โอ้เปิดแสงแฟลชโทรศัพท์ด้วยฮะท่านผู้ชม
แต่จริงๆคิดถึงเธออีกแล้วแต่จริง
พอดีผมเปิด
คิดถึงเธอ
พอดีผมเปิดเปิดแสงแฟลชไม่ได้ผมผมไม่ยกโทรศัพท์นะผมไม่ไม่โยกไม่ไม่โยกโทรศัพท์นะครับผมเพราะว่าผมกำลังถ่ายคลิปนะครับผมท่านผู้ชม โอ้เปิดแสงแฟลชกันเพียบ นี่ฮะโอ้โหเปิดแถมนี่เลยฮะเขาเปิดแสงกันเพียบเปิดแสงแฟลชมือถือฮะ
ฉันเป็นอะไรไม่รู้ยังใจไม่เคยอยู่ แต่จริงๆโอ้คิดถึงเธออีกแล้วแต่จริงคิดถึงเธอจังทุกคนช่วยกันโอ้ดังๆได้ไหมคะฉันเป็นอะไรไม่รู้
ยิ่งกว่าเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะฮะ
ใจไม่เคยอยู่ แต่จริงๆ คิดถึงเธออีกแล้วแต่จริงคิดถึงเธอจัง ฉันเป็นอะไรไม่รู้ ยังใจไม่เคยอยู่ แต่จริงๆโอ้คิดถึงเธออีกแล้
แฟลช โอ้โหแถมโชว์โลโก้แฟลชเอ็กซ์เพรสด้วยฮะเนี่ยเนี่ย
วจริง คิดถึ งแต่เธอ
โอ้แถมโชว์โลโก้แฟลชเอ็กซ์เพรสแถมโชว์โลโก้แฟลชเอ็กซ์เพรสนะครับโอ้ขอบคุณครับผมครับ เพลงโคตรมันเลยฮะ
เราจะสนุกกับเพลงสุดท้ายนะคะขอดูมือทุกคนสูงๆได้ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อม เพลงมันนะครับผมท่านผู้ชม
ลองอยู่ตัวเงียบลงมามาลองอยู่ตัวเงียบ
โอ้
ดูมาให้ใจใจ
นี่กูเต้นท่ารัสเซียเหรอเนี่ยท่าแบบ
ไม่ต้องแต่คนเดียว
แบบอะไรนะเหมือน เหมือน
ไม่ยอมให้เที่ยว
เหมือนเหมือนทหารทหารรัสเซียเต้นว่ะ
ไม่ มาก็จะเจอเขา ก็จะไม่รักทั้งที่เคยตั้งใจ พักหัวใจช่วงหนึ่ง ฉันไม่ได้
โอ้โหแม่งยิ่งกว่าเจ็ดสีคอนเสิร์ต
รักใคร เธอได้อยู่ขนาดนี้ไอ้ใครเธอคนเดียวยิ่งในใจเธอมารู้ไว้ รักเธอแล้วใจ เสียใจ หายใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจยังเต้นแรงเหมือนเก่าเมื่อใจเต้นเราอยู่กับแสงไฟไม่มัวไม่หมดในโลกของเรา จากนี้ แค่มีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นแสงเพลงในใจ จังหวะใจเต้น ก็ไม่ใช่คนอื่นว่าไม่ ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเอง รักเสียงเพลงของเธอ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้แล้วใจ ว่าเธอดึงดูดขนาดนี้ไอ้ยิ่งได้ใกล้เธอคนเดียวยิ่งมีใจเธอมาทุกวัน รักเธอแล้วใจก็เสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจยังเต้นแรงเหมือนเก่าเมื่อใจเต้นเราอยู่กับแสงไฟไม่มัวไม่หมดในโลกของเรา จากนี้ แค่มีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ช่วยกันร้องพร้อมกันนะคะ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้แล้วใจ ว่าเธอดึงดูดขึ้นมานี้ไอ้ยิ่งได้ใกล้เธอคนเดียวยิ่งมีใจให้เธอมาทุกวัน รักเธอแล้วใจก็ไม่เสียงเพลงหายใจคลื่นเพลงมาแรงลงไป
ยิ่งกว่าสามช่า
ปลุกฉัน ขึ้นมา
นี่คือผมเต้นถ่ายไปเลยนะครับผมท่านผู้ชม
ใหม่ หัวใจ เต้นแรงเหมือนเก่าเอาเมื่อใจเต้นเราอยู่กับแสงไฟ
โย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 
ให้ ในโลกเรา
โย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 
จากนี้ แค่มีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไป สนุกกับพี่ๆวงวิทยาลัยนาฏศิลป์กันต่อนะคะและที่
โอ้โห เพลงมันมากนะครับผม ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่า นะครับ อ่า ผมขอพี่จบการแค่นี้นะครับผม ไม่ค่อย ผมไม่ขอ ผมขอไม่ถ่ายยาวๆนะครับผม เดี๋ยวหน่วยความจำมือถือผมจะเต็ม โอเคนะครับ บ๊ายบาย